ซื้อมาใช้ได้เลย อัลดริดจ์ชี้เป้าหนึ่งแข้งที่ลิเวอร์พูลควรคว้าร่วมทัพซัมเมอร์นี้ จอห์น อัลดริดจ์ อดีตดาวยิงลิเวอร์พูล ขอใช้ช่วงนี้ชี้แนะเจอร์เก้น คล็อปป์ ควรทุ่มงบประมาณเสริมทัพไปยังดีแคลน ไรซ์ มิดฟิลด์ทีมชาติอังกฤษของเวสต์แฮม ยูไนเต็ด บอกตัวนี้ดีพี่การันตี และนักเตะยังจะเป็นอนาคตระยะยาวของหงส์แดงได้นานนับสิบปีด้วยกัน เป็นที่เชื่อกันว่าซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ ลิเวอร์พูลเป็นอีกทีมที่จะมีการปรับเปลี่ยนขุมกำลังหลายจุด ทั้งย้ายเข้าและย้ายออก ภายหลังผลงานในซีซั่นนี้ฟ้องว่าพวกเขาจำเป็นต้องมีการเปลี่ยนแปลงเพื่อให้กลับมาพีคอีกรอบ หนึ่งในตำแหน่งที่คาดว่าคล็อปป์จะซื้อแน่นอนคือมิดฟิลด์ตัวกลาง ที่ยังว่ากันว่ากุนซือเยอรมันมีตัวเลือกมากอยู่ถึง 4-5 รายด้วยกัน ลิเวอร์พูลต้องการนักเตะที่มีประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกและสามารถแทรกเข้าสู่ทีมได้ทันทีตั้งแต่วันแรกของซีซั่นหน้า ซึ่งดีแคลน ไรซ์ก็คือคนนั้น อัลดริดจ์ระบุ เขาพิสูจน์ตัวเองในช่วง 2-3 ปีหลัง และพร้อมที่จะก้าวไปสู่ทีมที่ใหญ่กว่า ส่วนหนึ่งของผมลำบากใจที่จะยกย่องไรซ์หลังจากสิ่งที่เขาทำกับทีมชาติไอร์แลนด์ เพราะผมเองเคยผ่านอะไรคล้ายๆกัน เมื่อผมเกิดในอังกฤษแต่เล่นให้ไอร์แลนด์ เมื่อคุณสวมเสื้อเขียวของเราแล้ว มันไม่มีทางกลับหลัง โดยเฉพาะการเล่นให้อังกฤษ ดังนั้นในแง่นี้ผมจึงไม่เห็นด้วยอย่างสิ้นเชิงกับการตัดสินใจของไรซ์ในประเด็นนี้ อย่างไรก็ตาม เขาสามารถเป็นแกนหลักในแดนกลางทีมชาติอังกฤษไปได้นับสิบปี และบางทีเขาก็สามารถทำงานเดียวกันนี้กับทางลิเวอร์พูลได้เช่นกัน